เรื่อย
ไม่ค่อยมีใครผ่านทางเราเลยนะ
ถ้าอยากให้ผ่านต้องมีคนเต้นกลางถนน
อะไรพี่จะเล่นอะไรเนี่ย
เต้นยั่วเต้นยั่ว
เอาชุดกุ้งไหมชุดกุ้งไปเต้นเสือฟ้า พี่แทนที่พี่จะใส่ชุดกุ้งชุดรักของพี่อะพี่โก้ไหนๆพี่ก็
มันใหญ่เกิน
โดนพี่ดีด่าไปทีนี่คือไม่ใส่เลย
มันวันนั้นโดนยิงไปมันบอกว่าไอ้โก้มึงไปเปลี่ยนชุดเถอะ ไม่ได้มีประโยชน์เหี้ยเลย
ไม่ขำขำกินข้าวโพดละกินข้าวโพดแล้วขำ เฮ้ยตึงยังอ่ะ เขายิงกันไม่พักเลยเราทำอะไร
มาร์คส้มมีคนเฝ้าอยู่คันนึง
ใครมา
คำเตือนโซนสีแดงได้เริ่มแล้ว
เจ้าไหนใส่โทนี่สักลูกหน่อย ไม่ได้นะ
ก็มาดิ ก็มาดิ ก็มาดิเอ็มไฟก็มาดิ เดี๋ยวรู้ว่าของจริงเป็นไง เสียชื่อหมด พี่โก้แพ้พี่เอิญ
ทีเดียมมานะโอ้พี่แพ้หมดอะ แพ้ทุกคนเนี่ยทีเดียม
ต้องให้ผมสอนพี่
TDM ผมก็ไม่เก่ง
ดีเล่นก่อนผม
TDM นี่ต้องโทนี่เคเลย
สามจะมาแล้ว
ถ้าวงเปลี่ยนเห็นปะมาร์คเหลืองอ่ะเดี๋ยวเราส่องทางอย่างนั้นเอาต่อ
ผมเห็นตรงนี้ก่อนเลยผมเช็คกับพี่บาสได้กราฟผมเห็นหมดเลยว่ามีไม่มี ผมมีวิธีเช็คอยู่ เรียนมาจากพี่บาส คือไปเล่นกับพี่บาสนี่เข้ากลางวงได้ตลอดอ่ะ เฮ้ยใครสั่งดาวให้พี่อ่ะ อุ้ย อยากได้บ้างอ่ะ
ไปวะ
ไป บ้านนี้นะ ไปมาฟ้า
ขึ้นเขาอะพี่
ไป
มาฟ้าไม่มีคนเข้าได้ เข้าไปตอนนี้
เรามาเล่นหลุมนี้ก่อนก็ได้มาหลุมมาร์กเหลืองอ่ะเห็นปะ
ขึ้นเขาใช่ไหม
โก้โดนหมด
ฮะอุ้ยเคียน้ำมันหมด
เอาไปเล่น มันอ่ะ โอ้โหเรียบร้อย บนเขานี่แหละเดินเล่นเนาะ
เออ
มันหมด
ใครมีน้ำมันปะเก่งมีปะ
ไม่มีอ่ะพี่
หาแล้วน้ำมันหมด
มอเตอร์ไซค์สามอ่ะไปมาฟ้าก่อนก็ได้ เดี๋ยวน้ำมันนะ
เดี๋ยวผมเอามอไซค์สามไว้ฮะ
ดวน
โอ้เราขับไม่ได้ดูน้ำมันเลย หายละ ขับลงไปไอ้นี่ปะไปหาน้ำมันในนี่กัน
ต่อเหรอ
แล้วเราไปต่อไม่ได้ถ้าเราไม่มีรถอ่ะ
โอ้โหเลโซน
ไปไปไป
ไปเลยครับผมขออยู่ข้างบน
ให้ถึงเลยมั้ง
ถึงแล้ว
โอ้เดี๋ยวเอามอไซค์ลงไปมา
ขอบคุณดาว50 ดวงด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ไอ้โทนี่เองอยู่คนเดียวนะอ๋อไม่
อยู่
อยู่กับเก่งกับเก่ง
ชอบเป็นคนชอบอยู่คนเดียว
หาน้ำมันกัน
อุ้ยหัวแตกเลยว่ะเมจิกเขาออนไฟเหรอวะเนี่ยตอนเนี้ย ยิงเอายิงเอา ผมเคยเห็นพี่เก่งร้องอยู่ตอนโดนเมจิกยิง จำได้เลย พี่แกบอกเฮ้ยดูมันยิงดิ ดูมันยิงมันยิง
ไม่มีน้ำมันเลย โอ้เจอปะ
พี่
ไม่
พี่โดนใครยิงน็อกพี่ร้องหมดอ่ะ
เจอ
<laughs>
ผมเดินในมาฟ้าด้วยว่ะชิลดิ ได้ดูบ้านก็
มีป่ะพี่โก้เจอน้ำมันไหมครับ
ไม่เจอเลย เดี๋ยวฟาร์มหา
ไม่ต้องรีบพี่ถอนเดินดูให้ข้างหน้า ให้มันเขาผ่านผมหาหินนอนนะ ขอบคุณดาว10 ดวงด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
เฮ้ยเจอแล้ว น้ำมัน
วงบีบแล้ว
ไม่เจอเลย
ผมเจอแล้ว
ถ้าวงเด้งไปเข่านั่นเราซัดเลยวะพี่ดาเซียคันเดียวซัดเข้าไปเลย
อันเดียวพอปะแบบถังน้ำมันอะ
พอพี่วงเนี้ยพอแล้ว
นี่น่าจะพอนะเพราะว่าวงมันบีบเล็กอะ
พอแล้ว
วิ่งไปวิ่งมาเจอ airdrop อย่างชอบ
มีตามไปโทนี่ละ
บ้านจู่มีคน เก็บ airdrop เดี๋ยวกลับแล้วได้ชุดพรางด้วยว่ะเก็บมาใส่แม่งเลย
แอลก็มีหมดนะ
100 นัดด้วยแพ้ปะ
เฮ้ยมาพี่เล่นพี่ไม่เล่นสกา
เฮ้ยพี่เก่งกับชุดพรางแต่ผมไม่อยากใส่ชุดพรางหรอกไม่ชอบ
ใช่
เอาดิ ผมชอบเปิดตัว
ที่เราแม่งโยนเกินโทนี่
มันไม่ได้โยนมันเดินได้ มีคนยิงมาว่ะพี่เก่งเก็บเสียงจากบ้านจู่
บ้านฟ้ามีปะคนนี้
อุ้ยอุ้ยยิง โอ้ยิงด้วย
เดินมาทางผมอะไม่โดน
ใช่เราจะเข้าไปก่อนทำไมเผื่อเราต้องขับรถเข้าวง
บ้านฟ้าได้เช็คยัง
บ้านด้านล่างยังไม่มี
Watch out!
ได้พี่
บ้านแนวมี
2 เม็ดพอใครวะ
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้ดีนี่หว่า
ดีดี
พี่ดี
ตรงไหนอะ
บ้านจู่ไงพี่โอ้โหยิงอยู่ได้
เขียว
2 เม็ดพอ
เปลี่ยนเอ้ยมาฟ้ามีคนปะ
วงเราวงเราพี่
ไม่รู้
ไม่เราเล่นบ้านแอลมีคนแต่เราเล่นมาร์คบีมาร์คส้มได้นะพี่
ไม่มาฟ้าเองโฟกัสที่พี่บอกก่อนนี่มาฟ้า
อ๋ออ๋ออ๋อ ไม่ชัวร์นะ
โจ้ส่องก่อนก็ได้โจ้
แต่
แต่ผมว่าว่างว่ะ
มีปะ
มี
มี
โอ้มีอ่ะ
เล่นตรงนี้ก็ได้
เราเล่นบ้านข้างล่าง อ๋อเล่นตรงนี้นะพี่โอเค
อืม
หาหินปิดหลังเอาถ้าเปิดน็อกค่อยทำก็ได้ เปิดน็อกได้สองอะไร
งั้นเดี๋ยวผมดูฝั่งบ้าน
ไม่ได้
L ให้นะเดี๋ยวดู L ให้นะว่ามันไปไหน
แต่น็อกไม่ได้มันมองแล้ว
เดี๋ยวคานไปเดี๋ยวคานไปเดี๋ยวคานไปเล่นให้
เออถ้าคานแล้วเปิดน็อกอะเราไปทีมด้วยกันได้อยู่
เฮ้ยรถใครมาอ๋อ
พี่โจ
ดู L ให้นะ
พี่โก้คานไปกับผม
อืมมา
สองคนรอ
เดี๋ยวเราไม่ต้องเก่งนะมันจะเก็บได้
โอเค
แล้วเขาจะอยู่บนหลังคาป่ะวะ
เก็บไม่ได้วะ
L ออกแล้ว
พี่ว่าอยู่อะ น่าให้พี่เก่งมาคานว่ะชุดพราง
ยิงใครวะ
ให้มันยิงใครอะ
ก็ยิงใคร
คานได้เนี่ย
อ่านอยู่
เซอร์ไพรส์ทีเดียวหน้าเนินอะ พี่เก่งเตรียมรถด้วยนะ
ล็อกไว้ให้หน่อยดิ
โอ้ยจะแตกว่ะ
ไม่หรอก ผ่านตาม
บ้านนั้นเขายิงเรามาอยู่ได้เลย
คานอยู่อะ
เก่งล็อกหน้าเนินให้หน่อย
ไปยืนโล่งเลยเนี่ยยืนหน้าเนินเลยเนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงผมยังไม่พร้อมล็อก
ถ้ายังเปิดไม่ได้ไม่ต้องเปิดนะ
มาพร้อมแล้ว
เฮ้ยผมว่าแผนเราได้ว่ะเขาไม่มีใครมาโฟกัสเลย
ให้ผมยิงล่อให้ปะ
เออ
ไม่ต้อง
ยังไม่ต้องก็ได้
มา เฮ้ยพี่เปิดได้คนหนึ่ง
โอเค
กำลังดี เปิดได้เอาชัวร์พี่เปิดเลยพี่เปิดเลย
โอเค ในบ้านใช่ปะ
อืม
ระเบิดเลยดิพี่โก้
เปิดได้แล้วผมรอรถไป
อ๋อ
เอา
ไม่น็อก
ทิมแล้วกัน
น็อกน็อกน็อก
น็อกมา ระเบิดได้พี่โก้รอ
ยังอยู่ในบ้านปะ
อยู่
ลูกนี้น่าจะน็อก น็อก น็อกหนึ่ง
เดี๋ยวพี่เนตตามให้พี่เนตตามให้ น็อกหนึ่งตายหนึ่ง
อ๋อ
พี่ตามให้
อยู่ในนี้อยู่ในนี้
Watch out!
โอเคพี่ชิดบ้านให้ พี่เนตนะ
สโมกอะ
ผมชุบผมชุบผมชุบ
เล่นไปเล่นไป
ผมสโมกปิดผมสโมกปิดบ้านทำให้เขาเน็ต
อ๋อออกมาเล่นหน้าบ้านตัวหนึ่ง หน้าบ้านหน้าบ้าน เฮ้ยเน็ตมา
ระวังเน็ตระวังเน็ต
พี่โก้กดดันเขาหน่อยไอพี่โจ้พูดผิด
กดอยู่กดอยู่ เงียบแป๊บนึง
น้องหนึ่ง
ซ้ำ
ทางบ้านทางขวา
ไปตาม
สวยสวย เอ๊ะทำไมผมปาระเบิด
คงเล่นได้นะตรงเนี้ยมาฟ้า
อืม เก่งเก่งไปก่อนก็ได้เก่งเดี๋ยวคนอื่นมา
เปลี่ยน
เอายาก่อนพี่ผมไม่มียาผมไม่เหลือยาแล้ว
เดี๋ยวผมไปให้ก่อน
ผมก็
มาฟ้า
โอเค
เดี๋ยวพี่ไปกับผมพี่โจ้ ไปรีบไปกับผม
nothing ตอนเนี้ย
คุณหกอยู่หลังบ้านนะเดี๋ยวใครจะเอา
ไปตอนนี้
มีสโมกเลยไม่มีแล้วไป เอาเรื่องพี่โจ้เก็บสโมกก่อนไปสโมกอยู่ข้างในเยอะเลยเอาไปเล่น
ของแป๊บ
ได้มา7 ลูก ระเบิดสูงนะ
จุดกันจังวะ
โฟกัสเราขาดเลยบ้านนั้นอะ
เล่นตรงนี้ก่อนเดี๋ยว ไปแล้วเข้าไป ไม่มีระเบิดแล้วอ่ะ
เก่งเก่งอยู่ด้านบนก่อนได้ปะ
เอาระเบิดไป
โอเคพี่
พี่มีระเบิดนะ
ตัวนี้ระเบิดระเบิด
ตัวนี้เอาปะ
ไปก่อนไปนึงนะ
งั้นตัวนี้เอาจากโก้ก็ได้
มาเอาจากพี่ไปสองลูก drop แล้ว drop แล้ว
พี่ดีน็อกนะเขาจะโดนตีบ้าน ต่อไปต้องไหนมากันเนี่ย
drop ไว้หลังโจ้ตะแกะ
ขวาเจ็บ
โฟกัสขวาอยู่นะไว้ขวามา
เที่ยผมไปช่วยเขาหมด
เมจิกหมด
โอเค น็อกน็อกน็อก
น็อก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 
ปิดได้ปะหลังไอ้ดับ
เดี๋ยวปีนให้เดี๋ยวปีนให้
วันนึงวันนึง
เฮ้ยทำไมผมไม่เห็นระเบิดวะพี่โจ พี่โก้ได้ drop ไหมเนี่ย
drop แล้ว drop แล้ว
มองไม่เห็นเหมือนกัน
หายละไม่เห็นด้วย
นี่ไงเนี่ยคนนี้
Enemies ahead!
เอาไม่ได้เอาคุณสามมาโอ้โหเดี๋ยวจะเชื่อ เขายังอยู่นะตรงนี้ยังอยู่นะ
มันยังเหลืออีกตัวหนึ่ง
ยังเหลือยังเหลือ
เขาอยู่ในวงอ่ะ ตี โอเคเอิญ
เดี๋ยวพี่เล่นเก่งพี่เล่นเอาเก่ง
อยู่หลังไอ้ดับเหรอ เดี๋ยวผมดักตรงนี้ให้
ตายพี่คนละตัวคนละตัวพี่
ไม่ตีเดียวกัน
ตรงนั้นยังอยู่ปะเอาเหรอ
พี่ตามไปแล้ว
มันออกมาขวาที่ผมยิงอ่ะ
นั่นแหละตีเดียวกัน
โจ้เข้าวงนะ
เดี๋ยวไปทิมตรงรถไอ้บักไอ้รถอาเซียน ก็
Enemies ahead!
จะได้เก็บรถได้
ผมไม่มีสโคปเลยนี่หว่า พอมีแล้ว
แล้วก็เราสามารถฉีกเนินนี้ได้ก่อนนะรถเขียวอ่ะ
พี่ผมลงไปเล่นฝั่งนู้นให้นะผมลงไป
เล่นตรงนี้ได้เก่ง
Watch out!
ใช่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 ผมไปแล้วผมไปแล้ว
เก่งไป
เดี๋ยวเราจะให้ผมเล่นอ่ะเออได้
งั้นโทนี่เล่นตรงนี้ได้ก่อนนะ
เอาโหลรถปิดเอารถปิดซ้ายหน่อยดิ
ตัวนี้ต้องมีคนดักยิงเขาก่อนน่ะก่อนที่เองจะออกอ่ะ
ผมไง
วงเราวงเรา
พี่เล่นเลยหลัง เล่นในห้า ไปข้างหลัง เล่นข้างหน้าไปเลย
แล้วหลังเราเคลียร์แล้วเหรอ
ถ้าสมมติเขาจอดตรงนี้ผม
เดี๋ยวพี่
กับโทนี่ยิงฟรีนะ
Enemies ahead!
ได้เล่นไปก่อนเดี๋ยวเคลียร์หลังให้เดี๋ยวพี่เคลียร์หลังให้เก่ง
โอเคโอเค โอเคพี่งั้นผมดูบ้านนะ
ไอพี่มองมาผมจะถ้าขับรถขึ้นมาต้องบอก
อืมเล่นไปเลย อืม
เดี๋ยวเขาจะขับลงตี
เขาเซ็นสมองเรา
จะต้องว่าผมเหรอ
ไม่ จะข้ามไปชิดเนินอ่ะ เนี่ยเขาจะชิดตรงนี้มันไม่น่าขับลงมาตรงนั้น
ดูไว้ก่อน
แต่ถ้าฉีกก็น่าฉีกตัวเดียว
เดี๋ยวเขาจะฉีกมาแบบค้ำหรือมาทำเราด้วย
แสงดอกรถแสง
บนเขามีป่ะพี่บ้านก็ต้องออกไป
ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์
mark เหลืองพี่ใช่ป่ะ
ได้
น่าจะเหลือสองตี้สุดท้ายป่ะพี่อย่างเงี้ยที่เต็มนะ
ไม่เกิน
ก็คือตี้
สโมกแล้วนะสโมกแล้วฟังตรงนี้
ขวา
ไม่ก็คือตี้
สโมกแล้ว
ขวา
Enemies ahead!
บ้านขวาพี่กับตี้พวกออนไลน์นั่นแหละ
มี
ที่พวกพี่บ้านได้เหลือ4เราก็ 4เป็น8 ละ
ใช่ใช่เหลือสี่ใช่ใช่
เดี๋ยวมันเขาอีก
ตอนมากับตะบาดปะ
12 อ่ะ
ใช่ใช่
เฮ้ยออกแล้วออกแล้ว
งั้นไม่ครบ
ตัว
ออกแล้วนะตรงสโมกอ่ะ
เข้าใจ
เดี๋ยวละจอดบักกี้
น็อก
ไป
สวย
ผมต้องเข้าวง ล็อกผมดี
อยู่หลังหินอยู่หลังหิน
กูเห็นก็แล้วอยู่หลังเห็น
หินนี้
พี่โก้มาช่วยผมเนต
Marked a location.
เดี๋ยวพี่ไป
ปัญญาจะลวง
เขากดผมนะ แล้วกดหัวเขาได้
พี่เนต
ระเบิดเต็มกูเลย
ตั้งหินตัวนึง
ไม่ครบนะ
น็อกเขาน็อกหนึ่ง เจ็บหนึ่ง
เดี๋ยวพี่เนตไปหลังหิน
ไม่ครบนะไม่ครบนะ น็อกสองเขาน็อกสองเขาน็อกสองเขาเหลือตัวสุดท้าย ไม่สุดท้ายวะไม่
ลังหินลังหิน ลังหินจะน็อกลังหินจะน็อกน็อกหนึ่งลังหินน็อก
พี่เจ็บมาก
หลังหินซ้ำให้
สมองพี่ระวัง
ตายหมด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 
Enemies ahead!
สวยสวย
สวย
เหลือแค่กี่ที
ระวังระวังระวังซ้ายระวังซ้ายขวาอยู่ไม่ครบหมดเลยเขาตี้ไม่ครบหมดเลย
พี่ปอน
ฟังต้นไม้นี้ตัวหนึ่งต้นไม้นี้ตัวหนึ่ง
ผมดักขวาอยู่ดักขวาอยู่
Enemies ahead!
เฮ้ยรถฉีกขวาไปแล้วโทนี่ฉีกเอ้ยพี่ฉีกขวากันฉีกขวากับผมสักคนดิ
ไปดีไหม
สวย
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวอยู่ซ้าย
ขวามีเนียนอยู่ฟังนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่เป็นไรพี่กด
ขวามักเหลือง
เราต้องมาเล่นจาก
ไม่ทันโทนี่
มี
ฝั่งขวา
ขวามีนะ
เราต้องมาเล่นจากฝั่งขวา เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ smoke ปิด mission ให้เดี๋ยวเดิน
อย่านอนอย่านอนอย่านอน พี่ต้องอย่านอนเว้ยถ้าเป็นจังหวะอย่างเงี้ยต้องพี่ต้องเดิน
สวย
smoke ปิด
เคลียร์
mission ให้เดี๋ยวเดินเคลียร์เลย
เฮ้ยเน็ตตัวที่มันเข้า
พี่เข้าซ้ายพี่เข้าซ้าย
เน็ตตัวที่มัน เน็ตตัวที่มันไอ้เนี่ย
สโมกเฟซหน่อยสโมกเฟซหน่อย
ดึงดึงดึงผมไม่มีผมไม่มี
เฮ้ยเดินมา
เขามาแล้ว
Watch out!
ต้นไม้ต้นไม้
เขามาแล้ว
พี่โจพี่แยกไปกับผมนะ
สวยพี่ก็
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
ผมระเบิด อยู่ขวา ยา
ปั๊มยาเดี๋ยวเดินเลยปั๊มยาเดี๋ยวเดินรวบเลย
ขวาเจ็บมาก ที่ซากนะตัวนี้
เขาจะชูเพื่อน
เดินเดินเดินเลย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 
ร่วมเลยร่วมเลยเขาเหลือสองเขาเหลือสอง
น็อกหนึ่ง
หมดหมดหมด
สวย
ทำไมตี้เราโหดจังวะ
โอ้โห
เจ๊แม่เลยผมปะ
ยิงตี้ละหนึ่งละหนึ่ง